กรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปด้านกีฬาศิลปะวัฒนธรรมการศาสนาคุณธรรมและจริยธรรมนะคะ ชื่อจะค่อนข้างยาวเพราะว่าดูแลหลายด้านนะคะท่านกรรมาธิการท่านอนุกรรมาธิการท่านเลขาธิการสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่เข้าร่วมในการสัมมนาครั้งนี้ทุกท่านนะคะ ในวันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะท่านกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูร เนื่องจากว่าตัวท่านนั้นก็ต้องเดินทางไปมะริดนะคะต้องทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะคะ ได้มาฟังใน ช่วงท้ายเนี่ยซึ่งเป็นช่วงสำคัญเพราะว่าเป็นการสรุปผล กลุ่ม ของ กลุ่มต่างๆนะคะ5กลุ่มเนี่ยที่ ทุกท่านก็คงได้รับฟังพร้อมกันแล้วเนี่ยก็คิดว่า เรื่องของ อุตสาหกรรมด้านการกีฬาแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนั้นเป็น ส่วนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ทางกระทรวงเองนะคะทางท่านรัฐมนตรีเองก็มีความคาดหวังนะคะต่อผลที่จะได้รับจากการสัมมนา ในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยคือ ทั้งส่วนราชการนะคะทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ประชารัฐนะคะของรัฐบาลนั่นแหละได้มีโอกาสมา พูดคุยกัน ซึ่ง อุตสาหกรรมอันนี้เนี่ย เป็นกลไกสำคัญอีกกลไกหนึ่งนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ก็คงจะอย่างที่ได้รับทราบกันแล้วว่า เมื่อนับรวมทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าไม่น้อยเลย แล้วก็อีกหลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่า เราเป็น เจ้าใหญ่เหมือนกันนะในการที่ ส่งออกไปในต่างประเทศนะคะที่รับทราบบางทีจากคนที่รู้จักเนี่ยบอกว่าที่แถวตะวันออกกลางเนี่ยก็รับไปจากเราเนี่ย เขาก็ขายในราคาที่แพงนะคะคุณภาพของเราก็ไม่เบาทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะคะก็คือ ไม่ใช่เพียงเรื่องของธุรกิจเท่านั้น แต่มันเป็นส่วนที่มารองรับนะคะการสนับสนุนในเรื่องของการกีฬา ซึ่งจะต้องเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะ แน่นอนว่านโยบายของรัฐบาลในยุคนี้เนี่ยจะมีความให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของการกีฬาเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อการแข่งขันหรือว่า ทำให้ไปแข่งอะไรมี ชื่อเสียง ในระดับโลกอย่างเดียวแต่ว่า การกีฬานั้นเนี่ย มีผลกระทบในเรื่องของการ เรียนรู้การศึกษาเนี่ย การปรับคุณภาพนะคะของคนเนี่ยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เราคิดว่าน่าจะอ่อนแอกว่า ชาติอื่นๆแม้ใน อาเซียนด้วยกันนะเปิดมาแล้วเนี่ยอาเซียนเนี่ยเรื่องของวินัยเนี่ย สำคัญอย่างยิ่งเลย พอไป ได้ต้องมีการแข่งกันแล้วในการทำงานมั่ง ในการที่จะต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะพบนะคะว่าของเราเนี่ย อ่อนด้อยกว่าเขาในเรื่องของวินัยในเรื่องของอะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องขององค์ความรู้ไม่ใช่เรื่องของคุณภาพนะคะแต่พอขาดสิ่งนี้ก็ทำให้ มันเกิดความอ่อนแอลงนะคะ เรื่องกีฬานั้นน่าจะมีส่วนเข้ามาช่วยได้นะคะเราก็คงจำได้มันจะมีเพลงอยู่เพลงนึงใช่ไหมคะที่แต่งโดยท่านผู้ใหญ่ว่ากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคนตรงนี้เนี่ย สำคัญอย่างยิ่งเลยแล้วก็ ตัว นโยบายเองของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งดูแลเรื่องกีฬาเนี่ย ก็ให้ความสำคัญ ทั้งในส่วนที่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะคะกีฬาเพื่อเป็นกีฬาอาชีพเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยโลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปมากมายแล้วกีฬากลายเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของกีฬาเพื่อ สุขภาพของคนทั่วไปนะคะหรือว่า Sport for All เนี่ย ทางกระทรวงเองนะก็มีนโยบายที่พยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดการเล่นกีฬาเกิดการ สนใจนะคะที่จะ ออกกำลังที่จะมีสุขภาพที่ดีเพราะว่ามันก็ส่งผลดีไปอีกหลายๆเรื่องสุขภาพดีแล้วนะคะค่าใช้จ่ายในเรื่องของ การรักษาโรคการรักษาพยาบาลก็จะลดลงนะคะอย่างที่หลายๆท่านเนี่ยพูดถึงแล้วนะคะแล้วก็ความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจเนี่ยก็จะทำให้การแข่งขันนั้นน่ะสู้เขาได้นะคะฉันคิดว่าส่วนที่ เรื่องของการที่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้คนหันมาสนใจ ในการออกกำลังกายในการเล่นกีฬาเนี่ยก็คงเป็นเรื่อง ที่ จำเป็นนะคะแล้วก็ ทั่วโลกก็หันมายึดเอากีฬาเนี่ยนะเป็นตัวหลักนะคะ ดิฉันดู ตอนนี้กำลังติดหนังอินเดียอยู่เรื่องนะ มหาภารตะท่านใดได้ดูบ้าง ถ้าได้ดูแล้วจะพบว่า นักแสดงที่แสดงในเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เป็นอ้วนๆเพลๆแบบหนังแขกสมัยก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ย บุคลิกร่างกายสวยงามมากเลยนะคะ มีซิกแพคกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะแบบว่า อาจจะเป็นส่วนเหมือนกันนะที่จะส่งเสริมสนับสนุนได้ ถ้าเผื่อว่าบ้านเราเนี่ยในส่วนของ mass media อะไรต่างๆเนี่ย ช่วยกันในลักษณะนี้ด้วยนะคะ งั้นตรงนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่คิดว่า รับประกันได้ว่านโยบายนะคะเรื่องของกีฬาเนี่ยเราจะต้องเดินหน้าไป แล้วก็การส่งเสริม อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้เป็น นิมิตหมายที่ดี เพราะว่า หลายๆฝ่ายเนี่ยมามีโอกาสได้พูดคุยกัน เพราะธรรมดาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้มาเจอมาพูดคุยบูรณาการกันเนี่ยคงจะ มีได้น้อยนะคะ ฝ่าย demand อุปสงค์นะคะกับฝ่าย อุปทานหรือ supply เนี่ยก็มีโอกาสมาเจอกัน นะคะ ธุรกิจนั้นเนี่ยเป็น น้ำเลี้ยงใหญ่นะของประเทศ ส่วนใหญ่แล้วพอสองฝ่ายนี้เดินเราก็จะคิดว่าต้องเป็นคนละพวกนะคุยกันไม่ได้หรอกต้องแบบว่ามีแต่จะทำยังไงถึงจะต่อรองกันได้ หรือว่าพูดแต่ในเชิงของการต่อรองแต่จริงๆแล้ว การทำงานเนี่ยมันคือบริษัทเดียวกัน <laughs> คือบริษัทประเทศไทยเนี่ยนะคะมันจะต้อง ช่วยกันแล้วก็ดำเนินไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย หลายๆฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายอุปสงค์อุปทานอะไรมีโอกาสมา พบปะพูดคุยปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะคะก็คงจะได้มีการ ระดมความคิดแล้วก็บันทึกเอาไว้เรียบร้อยนะคะก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะได้มีการถูกนำไปผลักดันขับเคลื่อนนะคะให้ มีการแก้ไขนะคะหรือว่าสร้างสรรค์ ให้เกิดเป็นสิ่งที่จะ พัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าขึ้นไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่คิดว่ารวมๆได้เนี่ยคือเรื่องงบประมาณ ซึ่งอันนี้มาจากนโยบายถ้านโยบายมางบประมาณก็มีนะคะ การบริหารจัดการนะคะเรื่องของการพัฒนาบุคลากรซึ่งตรงนี้ก็ ขาดแคลนหลายอย่างนะคะไม่ใช่เฉพาะสาขานี้หลายๆสาขาเนี่ยขาดแคลนแล้วก็ขาด คุณสมบัติที่ดีด้วยไม่ใช่ขาดแคลนแค่องค์ความรู้คุณสมบัติที่ดีในของความเป็นคนความ กระตือรือร้นความรับผิดชอบในการทำงานเนี่ยนะคะตรงนี้ สำคัญอย่างยิ่งเลยซึ่งก็คิดว่าถ้าเผื่อเราสอดแทรก เรื่องของหลักสูตรเข้าไปในเรื่องของวินัยเรื่องของการกีฬาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะมีผลดีอันนี้ไม่ใช่ไม่ทำเราได้ไปคุยกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพื่อที่จะ ใส่เรื่องนี้เนี่ยเข้าไปด้วยนะคะก็ได้รับความร่วมมือกันอยู่เรื่องชั่วโมงพละศึกษาก็ท่านก็ช่วย จัดให้ มีความเป็นรูปธรรมที่ดีขึ้นนะคะครูพละที่คุณภาพดีนะคะจริงๆก็ยังขาดอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะรวมไปหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ดิฉันคิดว่า นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ กฎระเบียบใช่ไหมคะที่อาจจะจุกจิก ตรงนี้ก็ต้องคุยกันนะคะก็คือต้อง บูรณาการกันแล้วก็เรียนได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การทำงานบูรณาการกันนี้ ได้ประโยชน์แล้วก็กำลังเป็นไปได้อย่างยิ่งนะคะ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเองไม่ใช่ เรียกว่าหน่วยงานที่จะ stand alone ได้แล้วทำงาน ในขอบเขตที่ จะทำให้เกิดการพัฒนาได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันต้องบูรณาการกับหลายหน่วยงานนะคะ ท่านที่มาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์นะคะแม้กระทั่งกระทรวงคมนาคมกระทรวงศึกษาธิการนะคะแล้วอีกหลายๆหน่วยงานเนี่ยและทั้งภาครัฐภาคเอกชนคิดว่ามีส่วน ร่วมช่วยกันได้เป็นอย่างดีนะคะดิฉันก็ได้บันทึกเอาไว้ หลายประเด็นแล้วแล้วก็คิดว่า คงจะพยายามที่จะ ให้ทางกระทรวงท่องเที่ยวนั้นเป็นหน่วยประสานที่ดีนะคะในการประสานกับหลายๆหน่วยงานแล้วก็ จะ ผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหานะคะหรือว่า ช่วยกัน ดูแล ในอนาคตต่อไปค่ะก็ เชียร์นะคะว่า ประเด็นของเรานั้นไม่ใช่แค่ประเด็นเล็กๆเป็นประเด็นที่ใหญ่ ประเด็นหนึ่งทีเดียวแล้วก็ เป็นการแชร์ สัดส่วนนะคะของภาคธุรกิจ ที่ไม่น้อยนะคะในส่วนที่จะมีการ ช่วยขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศค่ะ ก็ในนามของ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกีฬาศิลปะวัฒนธรรมการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมนะคะของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะคะ แล้วก็ทางสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนส่วนราชการผู้แทนสมาคม กีฬานะคะผู้แทนภาคเอกชน อีกหลายๆท่านนะคะรวมทั้งภาคประชาชนที่ร่วมกันรังสรรค์ให้เกิดกิจกรรมที่ดีเช่นนี้แต่ก็ไม่อยากให้มาพูดกันเสร็จวันนี้เสร็จแล้วก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้นมันต้อง เกิดประโยชน์อะไรนะคะที่จะก้าวหน้าต่อไปนะคะก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ย ยังช่วยกันนะคะที่จะไปเป็นผู้ประสานงานนะของหน่วยแล้วก็ติดตามดูแลช่วยกันให้ เกิดความสำเร็จนะคะในส่วนนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่า ทุกๆท่านเนี่ยท้องร้องกันจอกๆแล้วนะคะมาพูดตอนท้ายก็อย่างนี้ก็ต้องรีบนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วดิฉันขออนุญาตท่านประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกีฬานะคะใส่ไปยันน้อยจะได้ไม่ต้องพูดยาวแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้นะคะขออนุญาตปิดการสัมมนา เรื่องการกำหนดแนวทางให้การสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการกีฬาและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาณบัดนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านเช่นเดียวกันครับและเริ่มการ